เขาอยากคุยกับคุณไหมนะคะ เขาอยากจะคุยกับคุณไหมคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คุณคะ ไพ่ของสองกระทาขึ้นมานะคะ การวางแผนนะคะ การมองไปข้างหน้านะคะ การคิดการทบทวนนะคะ คุณคนคนนี้ก็นะคะ อยากจะคุยกับคุณสิคะ เพราะว่ามีการคิดพิจารณาอยู่นะคะ คุณคะ และไพ่ของ The World ขึ้นมาด้วยนะคะ คุณคือโลกทั้งใบของเขานะคะ คุณยังอยู่ในใจของเขาอยู่เลยนะคะ คุณคะ คุณยังวนเวียนวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของเขาอยู่นะคะ คุณคะ ไพ่ของ6เหรียญค่ะ การให้ได้รับเท่าเทียมกัน ความรู้สึกของเขานะคะ เขาก็อยากจะพูดคุย เขาก็อยากจะให้คุณพูดคุยกับเขาเช่นกัน 6เหรียญนะคะ คุณมาดูสิคะ เขาคนนี้นะคะ อยากคุยกับคุณไหมคะ ไพ่ของ8เหรียญขึ้นมาค่ะ 8เหรียญคือการคุย การเจรจานะคะ คุณเดวิลขึ้นมาด้วยค่ะ คุณคะ เขาค่อนข้างที่จะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ พันธนาการถึงคุณค่ะนะคะ คุณเขาปรารถนาที่นะคะ ที่จะพูดคุยกับคุณมากๆค่ะ คุณคะ เดวิลนะคะ เป็นห่วงโซ่นะคะ ที่ผูกติดคุณมาตั้งแต่ ภพไหนชาติไหนนะคะ ก็ไม่รู้นะคะ คุณสองคนผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ คุณคะ เดวิลไม่สามารถค่ะ เอาคุณและเขานะคะ ออกจากความรู้สึกนี้ได้นะคะ คุณก้าวกระทาขึ้นมาค่ะ คุณคะ เขานะคะ ต้องการนะคะ ต้องการจะมีคุณนะ คุณคะ แล้วก็ไพ่ของ3ถ้วยขึ้นมาค่ะ อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณนะคะ อยากจะมาเฉลิมฉลอง อยากจะมาดื่มมาดิ้ง อยากจะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ร่วมกับคุณด้วยนะคะ กับใครบางคนนะคะ อาจจะนิ่งนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณคะ นิ่งนะคะ เพื่อต้องการ ทบทวนนะคะ คำพูดคำเจรจาที่จะมาพูดมาคุยกับคุณก็ได้ 8กระทาขึ้นมาย้ำเตือนค่ะ คุณคะ คนคนนี้ต้องการอยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะสนทนากับคุณมากๆค่ะ คุณคะนะคะ เพราะว่าคุณนะคะยังมีค่าสำหรับเขา คุณยังเป็นคนที่เขานะคะ ต้องการที่จะ ประคองความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ ไม่ได้เป็นแฟน ขอเป็นเพื่อนก็ยังดีค่ะ รับเอาพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปนะคะ